ดูคลิปจบแล้ว กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างต้อมด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ มาพอหน้าพอตากันนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกภาค ของส่วนของประเทศไทย ทุกภาคของประเทศนะครับสวัสดี มาเจอพบเจอหน้ากันนะวันนี้ ก็ลูกไม่สบายดูแลลูกอยู่นะครับ ก็เบาลงแล้ว ก็ อาการก็ไม่ตรง ก็เป็น ร้อนในนะครับเขาจะ เจ็บเพดานบน แล้วก็เจ็บคอแต่ก็เบาลงแล้วกินยากินอะไรก็หาย ลุกนั่งเล่นได้แล้วสบาย ก็ เครียด 2-3 วันมานี้ ก็โอเคเสร็จเรียบร้อยผมว่าจะเอาถ้าพ่นเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูตอนนี้สีมันยังไม่เย็นเท่าไหร่นะ ถ้าเย็นจะเงากว่านี้ ก็อันแรกคือพะเยาเนาะ เรียบร้อยนะครับพ่น ลงสีเรียบร้อย ที่สั่งแป้นมาใส่แป้นให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะไม่ผสมแลกเกอร์นะ ผมจะพ่นเป็นสีธรรมชาติ ใช้ยูนิเทนพ่น เป็นสีธรรมชาตินะครับ ยูนิเทนผมพ่นแบบหนาเลยเนาะอย่างหนาให้เลยนะ แล้วมันจะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมก็ถือว่าโอเค ระดับ ราคาเท่านี้เนาะ ถือว่าโอเค ครับ ถ้าพ่น ลายมันจะขึ้นเนาะ ก็สวยงามโอเค พะเยาเรียบร้อยนะครับ confirm ครับ มาทรงต่อไปของ มาจาก ของภูเก็ตนะครับ ภูเก็ต ฟักทอง ก็ตีเนียนได้เท่านี้แหละครับไผ่เหลืองก็ เมื่อเช้า <coughs> เครื่องพ่นมันเสียก็ซ่อม พอพ่นออกมาอาจจะเป็นฟองหน่อยนึงนะครับเนาะต้องขอโทษนะครับ โอกาสต่อไปก็จะไม่มีละแต่มันไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ก็ถือว่ามันอยู่ข้างบนก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ ก็ ดูก้นนะครับ ดูก้นแล้วก็แป้นข้างในพ่น เงา ข้างในพ่นเหมือนกันครับพ่นเก็บละเอียดรายละเอียด แล้วก็ ลายกงจักร โอเคนะครับสีมันยังไม่เย็นเท่าไหร่นะแต่พรุ่งนี้ ถ้าสีเย็นมัน จะเงามาก นี่เพิ่งเอาเข้ามาเมื่อกี้สีมันยังร้อนอยู่ โอเคนะครับ เงานะครับ โอเค ประตู ฟักทอง2ใบ แล้วก็ ทรงกองใบหนึ่งนะ เดี๋ยวดูทรงกองให้ ไหนเอ่ย อันนี้อีกใบหนึ่งครับ ฟักทองอันนี้ใบ ลูกที่2แต่ตัวนี้มันเย็นแล้วสีเย็นเงา เริ่มเงาแล้ว นะครับใสเลยครับ มองเห็นเงาเลย มองเห็นเงากล้องเลยเนาะ โอเคนะครับ confirm ครับ และอีกอันนึง ทรงกอง ที่สั่งนะครับไปพร้อมกัน3ใบหรือเปล่าไม่รู้แต่ คุณท็อปเขาบอกมาก็จะเลือกใบนี้ให้นะครับ ใบที่ ละเอียดที่สุด <laughs> ก็ไม่รู้จะเลือกตัวไหนมันเหมือนกันหมดแหละ แต่ผมชอบใบนี้ เพราะใบนี้มันใช้ไผ่เหลืองทำเนาะ ก็เอาไผ่เหลืองไปดีกว่า โอเคนะครับ เงาครับ อันนี้สีเริ่มเย็นแล้วมันจะเริ่มเงา โอเคครับอันนี้พ่นเรียบร้อย ชมพู่ ต่อไปคือชมพู่ โอเคเอาตัวนี้ดีกว่า จะให้ เนี่ยอยู่ภูเก็ตเนาะ ไผ่เหลืองนะผมจะเอาตัวนี้ให้นะ ไผ่เหลือง โอเคนะครับไม้2 ปีไม้ไผ่ไผ่น้ำ2 ปี ไม้แก่2 ปี โอเคนะครับ ประตูคอน สวยงาม ตัวนี้สวยมากเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ให้นะครับ โอเค อีกอันนึงก็ ชมพู่ ที่ขอแป้นอีกแป้นอันนึงนะครับจะเอาไปใส่เองเนาะเดี๋ยวเอาให้พรุ่งนี้จัดการให้ โอเค ครับ ถ้าไฟมันส่องแสดงว่าก็โอเคละ ก็เริ่มเงา คอนข้างใน มีก้น หัว โอเคนะครับ ถ้าเปิดไฟแล้วมันจะเงาจะขึ้นเงา โอเคยูนิเทนนะครับ โอเคอันนี้เราจะให้ตัวนี้นะ และกงจักรอีกใบหนึ่ง กงจักร ไม่ใช่พะเยานะครับอีกเจ้าหนึ่ง กงจักรอีกคนหนึ่งที่สั่งมา อยู่ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เยอะนะครับตัวนี้พ่นหนาครับ ตัวนี้สวย ดูครับความเงา พ่นประตูคอนพ่นข้างในผมก็พ่นให้หมดนะครับเก็บรายละเอียดหมดเลย โอเคกงจักรใบสองเรียบร้อย ทรงกองที่สั่งมา3ใบคนหนึ่งไม่รู้แต่ ต้องขอบคุณมากครับที่สั่ง3ใบครับ เสียอยู่ภูเก็ตนะ ที่สั่งมา3ใบตัวนี้ก็3ใบครับ โอเค และ ถ้าใครสั่งถ้าใครจะเอาแป้นประตู บอกผมนะครับไม่ใช่ว่าบอกทีหลัง ถ้าบอกทีหลังมันทำยาก แต่มันก็ทำได้ แต่ไม่เป็นไรผมจะใส่ให้เนาะ โอเค นกเขาชวาบอกให้ใส่ แป้นประตูมันเนาะ ตรงนี้ เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมใส่ให้แป๊บเดียว ก็ไปพ่นตากแดดแล้วก็มาใส่ตอนเย็นก็ได้ นกเขาชวานะตัวนี้ ชมพู่สวย โอเคนะเล็กกระทัดรัดครับ โดนไฟเงา โอเค อันนี้คือแถมนะครับ <coughs> แถมมาให้น้องท็อปเขา กรงนกเขาชวา ใบเล็กกรงจักร ถ้าใครสนใจ ก็ติดต่อไปหาคุณท็อปเลยนะครับ ว่าจะเอาทรงนี้กรงจักร นกเขาชวา โอเคนะครับ ดูความเงา อันนี้สีมันเย็นแล้ว ตัวนี้เสร็จนานแล้ว เริ่มเงา เล็กน่ารักดีตัวนี้ผมโอเคนะครับ โอเคครับ ก็ เสร็จสิ้น อาจจะไม่ทันใบหนึ่งก็ต้อง ขออภัยนะครับ เพราะว่า มันเกิด อุบัติเหตุนิดหน่อยลูกไม่สบายนะครับ ต้องไปดูแลลูกนะครับเนาะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ เดี๋ยวถ้า มันจะลูกค้าสั่งมา50 คูณ 50ทรงกองเนาะ ก็เริ่มไปเลยลงคลิปไปเลยตอนนี้จะลงให้ดู ว่า ความใหญ่ของมัน แล้วก็ ความใหญ่แล้วก็มาทำเป็นทรงกอง มันจะสวยไหม ติดตามชมนะครับ ติดตามดู ใครเข้ามาดูก็อยากได้ความรู้อยากได้สาระก็กดติดตามไว้นะครับ วันนี้ก็ กราบสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างต้อมด้วยนะครับ